แอบอยู่ ใต้หน้าผานะเฮ้ย พี่ดูดิ ผมไม่กล้าไปเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีลุงป้าน้าอาและพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมนะครับเสือป่า Channel ครับผม และวันนี้เนี่ยผมก็ได้กลับมายัง บ้านของ ชนเผ่าตัวดำนะครับและก็กลับมาดูเผ่าใบไม้ด้วยนะว่ามันเนี่ยยังอยู่แถวนี้อยู่หรือเปล่านะครับที่ผมเคยมาเจอจากคราวที่แล้วนะที่พวกมันเนี่ยสู้กันนะแต่รอบนี้เนี่ยกลับไปดูนะว่าเขาเนี่ยยังอยู่ที่เดิมอยู่หรือเปล่านะไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะ เข้ากันได้หรือยังแล้วก็จะสามัคคีกันยังนะไม่รู้ว่าเขาอยู่แบบด้วยกันแล้วหรือยังนะเพราะตอนที่แล้วเนี่ยเหมือนจะแย่งถิ่นฐานกันเพื่อแบบ แย่งแบบติดริมน้ำนะเพราะว่าแถวนี้เนี่ยมีน้ำเยอะนะครับถ้าลงไปข้างล่างหรือขึ้นไปข้างบนเนี่ยแทบไม่มีน้ำเหลือเลยนะไม่มีน้ำใช้เลยนะครับเขาก็เลยต้องย้ายลงมาอยู่ใกล้ๆนะครับเพื่อที่จะมีน้ำใช้นะ ข้างบนก็ไม่มีน้ำเลยนะผมก็ขึ้นไปดูเรียบร้อยละโอเคนะครับก่อนจะเดินทางไปเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากเพจเสือป่า Channel ด้วยนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะถ้าพร้อมแล้วเราก็เดินทางกันเลยครับเนี่ยครับพี่ๆน้ำแอ่งนี้เนี่ยเหลือแอ่งสุดท้ายนะที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าถ้าขึ้นไปข้างบนหรือ ลงไปข้างล่างเนี่ยก็ไม่มีน้ำใช้แล้วนะเพราะว่าน้ำเนี่ยลดลงหมดแล้วนะครับเหลือบ่อนี้บ่อเดียวนะเท่าที่ผมสังเกตมานะบ่อนี้เนี่ย แบบมันไม่ลดเลยนะใช้ได้ตลอดทั้งปีเลยนะถึงมันจะน้อยแต่มันก็ยังใช้ได้เยอะอยู่เลยนะแบบใช้ได้เรื่อยๆนะครับมันไม่ลดนะบ่อนี้นะ โอเคนะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะ พี่ๆลองสังเกตดูนะน้ำข้างล่างเนี่ย แห้งไปหมดแล้วนะ ไม่มีน้ำเหลือเลยนะไอ้บ่อข้างล่างก็มีอีกบ่อนะเป็นแอ่งใหญ่ๆเลยแต่ว่าพวกสาหร่ายพวกใบไม้เนี่ยเยอะกว่าบ่อนี้มากๆเลยนะ เราเดินทางขึ้นไปข้างบนเลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมไม่กล้าเสียงดังมากนะผมกลัวว่าเขาเนี่ยจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะ แต่เผ่าตัวดำคนนั้นเนี่ยผมรู้จักนะแต่ว่า เผ่าใบไม้เนี่ยผมไม่กล้าเข้าใกล้นะเหมือนมันจะก้าวร้าวมากๆเหมือนมันจะก้าวร้าวมากนะ ที่ผมเจอนะ นี่นะน่าจะเป็นร่องรอยของมันนะพี่ๆนะ ไอ้ใบนี้แหละนะครับที่มันเอามาห่อหุ้มตัวมันนะ แห้งนะครับ นี่นะ น่าจะเป็นร่องรอยมันลงมาเอาน้ำหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเราเดินทางกันเลยนะ อุ๊ย หนอนนะ มดกำลังกินหนอน โอเคเราเดินทางกันเลยนะ อึด อึด ป่าเนี่ย ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เหมือนคราวที่แล้วเลยนะ วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับ ไม่มีน้องๆมาด้วยนะ น้องผมส่วนใหญ่เนี่ยไปเข้าค่ายกันหมดเลยนะ ไม่อยู่สักคนเลยนะ เหลือแต่น้องปี้คนเดียวนะอยู่บ้านไม่ได้มาด้วย พี่มันผมเห็นอะไรบางอย่างนะ อยู่ในกระต๊อบนะ คล้ายๆชนเผ่าตัวดำเลยนะ พี่ๆครับคล้ายๆเผ่าตัวดำเลยนะ เดี๋ยวผมขึ้นไปอยู่บนเขานะถ่ายให้ดูให้ชมนะนั่นนะผมเห็นอยู่สองคนนะ ในกล้องเนี่ยใบไม้อาจจะบังแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเห็นจังๆเลยนะ สองคนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนนะ เพื่อถ่ายพี่ๆได้ชมกันผมไม่กล้าเข้าไปนะ กลัวว่าจะโดนทำร้ายแบบแดงนะครับ ตอนนี้ไม่กล้าเชื่อใจใครเลยนะครับ กลัวมากๆผมกลัวว่าจะเป็นเผ่า เผ่าเดียวกับที่น้องแดงโดนนะน่ากลัวนะ ผมขึ้นมาด้านบนนะ เพื่อที่แบบ มันจะได้ไม่เห็นนะถ้าเดินไปข้างล่างนะมันอาจจะเห็นเต็มๆเลยนะ โอ๊ย เสียงวิบากเนี่ยดังมากๆเลยนะ ต้องบอกว่า อยู่บนเขาเนี่ยได้ยินหมดเลยนะวิบากขึ้นชายแดน ขึ้นไปบนชายแดนนะ เหมือนแบบ พี่ๆลองสังเกตดูนะ เหมือนมันย้ายลงมาอยู่ข้างล่างแล้วนะ อยู่บนนี้มันมองไม่เห็น เหมือนมันจะย้ายลงย้ายแบบมาอยู่ด้วยกันแล้วนะ คราวที่แล้วที่ผมมานะมันยังทะเลาะกันอยู่เลยนะ พี่ดูดิมันทำอะไรกันไม่รู้นะ เหมือนมันเนี่ยจะย้าย ลงมาอยู่ที่บ้านเก่าของน้อง น้ำมนต์นะนี่ที่ผมเคยมาสร้างไว้นะ แต่ก็เก็บของอุปกรณ์กลับหมดแล้วนะ ที่มันถืออยู่น่าจะเป็นหมวก ที่ผมเห็นคราวนั้นนะ แต่ไอตัวนั้นเนี่ยมันใส่ใบไม้เต็มตัวเลยมันไม่ได้ใส่มันเผาตัวดำเลยนะ พี่ดูนะมันทำอะไรกันไม่รู้นะ และอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ถือไม้ท่อนเบ้อเริ่มเลยนะมันจะทำอะไรกันก็ไม่รู้นะ เหมือนเผ่าตัวดำจะใช้ไม่เป็นนะ เผ่าใบไม้เนี่ยไม่ได้สอนนะว่านั่นคืออะไรที่ผมเจอเขาที่แล้วมันคือหมวกที่มันใส่อยู่นะ แล้วก็เหมือนมันจะเปลี่ยนชุดใหม่นะ ชุดที่แล้วเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเลยนะมันอาจจะแห้งหมดละ มันก็เลยต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเรื่อยๆนะดูดิ มันเอาใบไม้มาห่อหุ้มตัวมันหมดเลยนะ มันไปไหนกันก็ไม่รู้แต่ผมแอบสะกดรอยตามมันไปนะ เผ่าคนป่าอย่างเงี้ยมันเชื่อใจไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าเห็นจากคลิปน้องแดงกันแล้วนะ อันตรายมากๆผมก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เลยอ่ะกลัว แต่ผมแอบสะกดรอยตามมันไปเรื่อยๆนะ มันจะเดินไปไหนกันก็ไม่รู้นะ ผมก็สะกดรอยตามอยู่ห่างๆนะ เหมือนมันจะทำ ที่ใส่หมวกให้เผ่าตัวดำนะแต่ว่าเผ่าตัวดำเนี่ยมันก็ใส่ไม่เป็นนะ มันก็เลยเอาไปกวาดใบไม้นะมันนึกว่าไม้กวาดหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมแอบตามไปเรื่อยๆเลยนะ แอบสะกดรอยตามไปเรื่อยๆนะ จะแอบหลังกอไผ่นะพี่นะ มาดูกันว่าพวกมันจะไปไหนกันนะ มันทำอะไรกันก็ไม่รู้นะ โหขนาดผมอยู่บนเขานะพี่ๆนะดูดิ ผมอยู่บนเขาผมยังได้ยินเสียงจากข้างล่างนู่นเลยนะ มันจะเดินมาทางนี้ แอบก่อนนะผมแอบก่อนนะ พี่ผมแอบก่อนนะ กลัวมันจะเห็นนะ พี่ดูพี่พี่ดูนะ มันทำอะไรกันก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมแอบดูอยู่หลังกอไผ่นะครับ ผมไม่กล้าเสียงดังนะกลัวมันเจอนะ ผมงงมากเลยนะมันทำอะไรกันก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมเฝ้าสังเกตการดูนะ มันจะเอาไม้ไปไหนก็ไม่รู้นะ อีกคนหนึ่งเนี่ยมันก็ได้แบบ สลงมาส่วนอีกคนหนึ่งมันก็ได้ผ้ามา เอาไม้ไผ่ไปไหนก็ไม่รู้นะ ผมจะแอบกลับตามไปดูนะ มันจะกลับไปที่บ้านของมันนะ มันกลับไปที่แคมป์มันแล้วนะ ผมยังไม่กล้าลุกขึ้นนะ เดี๋ยวลองให้มันขยับตัวกันก่อนนะครับ เหมือนมันจะเอามาทำหลังคาหรือเปล่านะ ดูดิมันเอาไม้ขึ้นไปวางข้างบนหลังคามันอะ โอ๊ย ไม้แทง อีกคนหนึ่งก็อยู่ตรงห้าง ส่วนอีกคนหนึ่งก็เดินเข้าป่าแล้วนะ มันกำลังตามไปนะ กำลังตามเพื่อนมันไปแล้วผมก็จะแอบสะกดรอยตามไปข้างหลังนะ เดี๋ยวดูว่ามันเข้าไปทำอะไรกันนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันใช้ชีวิตในป่าเนี่ยมัน ทำยังไงนะ อันนี้มันรอยไก่ป่านะพี่ๆนะ รอยไก่เยอะมากๆ มันไปนู่นแล้วนะ ไปเนี่ยไปข้างในแล้วนะพี่นะ มันเกือบเห็นผมแล้วนะ พี่มันเกือบเห็นผมแล้วนะ ดีผมแอบทันนะ เฮ้ย มันเห็นผม มันเห็นผม มันเห็นผมนะพี่ๆนะ มันไล่ตามอ่ะ เฮ้ย พี่ผมเจอมีดผมแล้วนะ มีดผมผมลืมไว้นะ นี่ อุ้ย เฮ้ย เจอมีดแล้วนะ อุ้ย เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย มันเห็นผมนะ แต่หน้ามันยังเด็กอยู่เลย มันโยนไม้ใส่ผมเรื่อยๆเลยนะ โชคดีที่มีมีต้นไผ่เยอะนะ แต่ผมเจอมีดผมพอดีเลยนะ ผมลืมไว้ที่นี่นะครับวันที่แล้วนะที่ผมเนี่ย มาแอบดูชนเผ่าตัวดำเนี่ยมันสู้กันนะ มันไม่กล้าเข้ามามันเห็นผมถืออาวุธนะ อย่าเข้ามานะ เงี้ยนางเลยอ่ะ อย่าเชนนะเสีย เฮ้ย เฮ้ย มันก็กลัวมีดเหมือนกันนะ เหมือนมันจะรู้จักมีดมาก่อนนะ ดูจากท่าทีพวกมันเนี่ยน่าจะเคยเจอพวก มนุษย์มาก่อนนะมันก็เลยรู้จักพวกมีดพวกอะไรนะเห็นผมวิ่งเข้าใส่มันก็วิ่งหนีเลยนะ มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ เมื่อกี้ถ้ามันไม่เห็นผมเนี่ยผมก็ จะสะกดรอยตามมันเรื่อยๆเลยนะทีนี้มันเห็นตัวผมนะมันก็เลย พยายามจะเข้ามาทำร้ายนะ ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนมันจำผมไม่ได้นะ แต่ผมจำมันได้นะน่าจะเป็นคนนี้นะที่มันไปส่ง พวกน้องน้ำมนต์เนี่ย น่าจะเป็นคนนี้นะ มันไปไหนกันแล้วนะไม่สนใจผมเลยนะ มันลงไปเอาอาวุธหรือเปล่านะ หรือว่ามันลงไปเอาอาวุธหรือเปล่านะครับ มันไปไหนอะ มันไปไหนก็ไม่รู้นะมันมัน มันหิวน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พี่มันเดินไปไหนไม่รู้มันไม่สนใจผมแล้วนะ จะตามลงไปดูนะตามลงไปดูนะครับ อุ๊ย เหมือนมันจะพักอยู่ที่นี่นะครับ เจ้าเผ่า คนป่าแล้วก็เผ่าใบไม้เนี่ยลองไปดูนะว่ามันลงมาทำอะไรนะ มันเดินลงไปข้างล่างแล้วนะ มันทำเสียงอยู่เลยนะ มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยพี่พี่เป็นแผนมันนะ มันขึ้นมาข้างบนแล้วนะ โห เมื่อกี้มันเดินลงมาทางนี้ โอ้ เมื่อกี้มันเดินลงมาทางนี้แล้วมันก็ขึ้นไปข้างบนนู่นนะ อุ้ย เหมือนมันจะดักจับผมนะ ผมแอบนะพี่พี่ กลัวมันจะโยนไม้ใส่นะ โอ้ ผมกลัวมันจะโยนหินใส่ผมนะ แอบหลังหน้าผานะ เมื่อกี้มันเดินลงมาทางนี้จริงๆนะครับ มันเดินลงมาทางนี้แล้วมันก็ อ้อมขึ้นไปทางข้างหน้านู่นนะ เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่กล้าออกไปเลยนะกลัวมันโยนไม้ใส่นะ อันตรายมากๆอยู่ ข้างล่างหน้าผาเนี่ยอันตรายสุดๆเลยนะ ถ้ามันโยนลงมาเนี่ยไม่มีที่แอบนะเพราะตรงนี้มีแต่ก้อนหินนะ ทีนี้ผมแอบอยู่ ใต้หน้าผานะเฮ้ย พี่ดูดิ ผมไม่กล้าไปเลยนะ เดี๋ยวรอให้เสียงมันเงียบก่อนนะ รอให้เสียงพวกมันเงียบก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมค่อยออกไปนะ ตอนนี้ผมกลัวมากๆเลย ผมมาคนเดียวด้วย มันอยู่กันสองคนนะผมกลัวว่าจะโดนจับตัวแบบน้องแดงนะ ผมไม่กล้าเชื่อใจใครเลยนะหลังจากที่แดงโดนจับตัวไปเนี่ย กลัวสุดๆเลยนะ ผมแอบอยู่ใต้หน้าผาอยู่นะ มันจะเดินกลับบ้านมันแล้วนะ มันอยู่บนหัวผมนะ อยู่บนหัวผมนะ ใช่นะพี่ อยู่บนหัวผมนั่นแหละ อยู่บนหัวผมนะ มันรู้นะว่าผมอยู่ตรงนี้นะ ผมไม่กล้าออกไปเลยนะ โอ๊ย โอ๊ยเกือบตกเป็นขาผมนะ เอาไงดีครับพี่พี่ ผมวิ่งออกไปเลยนะ ผมวิ่งออกไปแล้วก็ผมวิ่งขึ้นไปข้างบนเลยนะ เสียงดวงอุ้ย เสียงดวงแล้วนะพี่พี่นะ หนึ่ง อุ้ย อุ้ย มันรู้นะว่าผมอยู่ตรงนี้นะ อุ้ย หนึ่งสองสามไปแล้ว เฮ้ย ไปนะพี่พี่มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ คอเหนื่อยมากๆเลยนะ โอ้เหนื่อยสุดๆเลยนะ หมดแรงเลยนะ มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้พี่ๆนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะเดินกลับแล้วนะ ขอตัวเดินทางกลับก่อนนะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนะ ทำร้ายร่างกายผมนะ ต้องให้น้ำมนต์มาด้วยนะถึงน้ำมนต์เนี่ยจะคุยรู้เรื่องนะ ผมเนี่ยคุยภาษาเขาไม่ค่อยเป็นด้วยนะ น้ำมนต์เนี่ยเขารู้เรื่องภาษาอะไรเยอะนะครับ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับ โอเคครับพี่ๆตอนนี้ผมก็ได้เดิน ออกมาจากป่าแล้วนะ เหนื่อยมากๆและตกใจสุดๆเลยนะไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบ มันจะทำร้ายร่างกายเลยนะ ก็โดนมาหลายครั้งนะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ย มันจะหนักสุดๆเลยนะเมื่อกี้เนี่ยกับเอาตัวไม่รอดเลยนะ พอๆกับเหตุการณ์ของแดงเลยนะครับ พวกคนป่าอะไรแบบนี้มันเชื่อถือไม่ค่อยได้นะบางคนนะ และก็บางกลุ่มนะ ไม่เหมือนพวกกลุ่มของน้องน้ำมนต์นะครับ พวกเขาเนี่ยเชื่อถือได้นะแล้วก็เป็นเด็กดีมากๆเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมมาเข้าหลังนะผมจะพาน้องมาด้วยนะเผื่อสื่อสารกันรู้เรื่องนะน้องน้ำมนต์นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอ่าก็ขอฝากเพจเสือป่า Channel ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ